สวัสดีค่ะ Good morning. Ten to part of ten อาการตอนที่สิบเอ็ดนะคะอ่าตอนนี้ก็เป็นตอนของ Future Perfect Tense นะคะ อนาคตกาลสมบูรณ์ โครงสร้างรูปประโยคก็ประกอบไปด้วย subject ประธานนะคะ ตามด้วย will นะคะ หรือว่า shall นะคะ ประธาน I we นะคะ หรือประธาน you he she it they นะคะ ตามด้วย have นะคะ ตามด้วย verb ช่องสาม ค่ะตามด้วยเนื้อหาที่เราจะเขียน ลงในประโยคนะคะ ใช้ได้กับทุกรูปประโยคนะคะ ทั้งคำถาม ปฏิเสธนะคะ หรือว่าบอกเล่านะคะ เช่น She will have graduated by next year, won't she? เธอจะรับปริญญาภายในปีหน้าไม่ใช่หรือ ค่ะ ประโยค คำตอบก็จะเป็น สั้นหรือยาวก็ได้นะคะ อันนี้ตัวอย่างประโยคสั้นนะคะ Yes, she will นะคะ ใช่ เธอจะรับปริญญาปีหน้านะคะ หรือว่า No, she will not หรือย่อเป็น won't ก็ได้นะคะ หลักการใช้ ก็จะใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และเหตุการณ์นั้น นะคะ หรือการกระทำนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดช่วง เวลาที่ระบุไว้ในอนาคตนั้น มักจะมี adverb ต่อไปนี้นะคะ อยู่ภายในประโยคด้วยนะคะ ได้แก่ adverb by the time นะคะ หรือว่า by ten นะคะ หรือว่า in two hours นะคะ adverb เหล่านี้ก็จะอยู่ในประโยคด้วยนะคะ ประโยคตัวอย่างนะคะ By the end of January I shall have been here for two years ค่ะ ภายในสิ้นเดือนมกรานะคะ ฉันจะอยู่ที่นี่เป็นเวลาสองปีแล้ว นะคะ In a week's นะคะ a time they will have gone to Thailand.
อีกสองสองอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะในเวลาหนึ่งสัปดาห์หรือว่าในหนึ่งอาทิตย์นี้นะคะ พวกเราจะพวกเขาจะไปประเทศไทยแล้วนะคะ นี่ก็เป็น Future Perfect Tense นะคะ อดีตกาลสมบูรณ์นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ Good morning.